ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะหายไป 400,000นะครับกับตัวท็อปสุด Toyota Fortuner นะครับผม Legender ตัวท็อปสุด 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะฮะหลุดเข้ามาได้ยังไงนะฮะคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป 400,000 พี่ๆท่านไหนหา 7 ที่นั่งออปชั่นล้นๆนะครับได้รถปีใหม่สมรรถนะดีเยี่ยม คันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอน พี่ๆท่านไหนหาอยู่นะครับผมตามไปดูต่อในคลิปเต็ม ผมบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยสวยกริบแน่นอน ใครชอบใครหาอยู่ ตามผมไปดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือ 2 ทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่ในช่องของผมนะครับเซลล์หนวดรถครอบครัวมือ2นะฮะช่องที่จะเอารถมือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าปีใหม่นะครับมารวมกันไว้ที่ช่องนี้นะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจรถ7ที่นั่งอยู่ดูช่องนี้ไหมไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆพี่ๆนะฮะกับ Toyota Fortuner นะครับผม 2.8 Legender ปี 2023 นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุด 4x4 นะฮะเหมาะแก่การเอาไปลุยนะฮะ สายลุยสายหล่อไม่ควรพลาดนะครับกับ Legender คันนี้นะท็อปสุดป้ายในตารางนะครับผมแต่ราคาหายไป 400,000 จากป้ายแดงนะฮะคุ้มไม่คุ้มนะฮะพี่ๆตัดสินใจกันได้เลย วันนี้นะครับผมนำมาค่อนข้างยากนะสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดงเลยนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 22,000 โลเท่านั้น ไมล์น้อยมากนะครับปี 2023 นะรถปีเดียวเองพี่ๆนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับ หล่อๆแบบนี้ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ 2.79 อันนี้คือดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะผ่อนนะหรือว่าจะซื้อสดเนี่ยผมก็มองว่าคุ้มเช่นเดียวกันเพราะว่าราคาออกห้างป้ายแดง 1,849,000 บาทแต่ว่าพอเป็นมือ2เนี่ยครับนะฮะเหลือเพียงแค่ 1,439,000 บาทเท่านั้นนะครับหายไป 400,000 พี่ๆนะฮะสภาพสวยเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันดีกว่านะครับว่าสวยยังไงไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ2ดวงใหญ่ๆนะฮะมาพร้อมกับ Daytime Running Light สวยๆแบบนี้นะฮะสภาพตัวรถต้องบอกได้เลยว่าไม่ต่างจากอะไรจากป้ายแดงเลยนะครับผิวพรรณตัวรถด้านข้างนะครับสันเหลี่ยมมุมของเขาเนี่ยนะฮะ ยังคมสวยอยู่เลยไม่มีรอยเคมรอยบุบรอยลักยิ้มแล้วสีดำตัวนี้นะครับเป็นสีดำประกายมุกด้วยนะฮะสวยๆฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆนะฮะมาพร้อมกับกันชนคู่ล่างไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นเส้น LED เซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมีมาให้ด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีกล้อง Around View 360 องศานะฮะนี่ลิ้นค่อนข้างรัวนะฮะตอนนี้ลิ้นพันมากนะฮะถ่ายคลิปมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับวันนี้นะอ่ะมาต่อกันนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับผมคันนี้ก็มีมาให้นะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control นะครับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า หรือว่าจะเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนคันนี้ก็มีให้นะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control นะฮะเดี๋ยวให้ดูกันดีกว่าผิวพรรณด้านข้างสันเหลี่ยมตัวรถของเขาค่อนข้างสวย ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอน ผม warranty โครงสร้างให้นะครับมีประกันหลังการขายให้ warranty ผมมีให้หมดนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจอยู่นะครับสำหรับรถสายลุย7ที่นั่ง ตัวท็อปสุดนะครับติดต่อหาผมเซลหนวดได้เลย 064-843-6587 นะครับอ่ะมาดูแม็กกันนะฮะแม็กอลอย two-tone ปัดหน้าเงาขอบ 20 นิ้วนะครับเป็นตัวท็อปสุดขอบ 20 นะ ถ้าเป็นตัวต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะฮะยางขนาด 265/50 R20 นะครับยาง Nexus ปี 23 นะฮะระบบเบรกใช้เป็นดิสเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีครบนะครับคันนี้นะฮะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างบางๆนะครับผมตัวแม็กนะเดี๋ยวผมขัดออกให้นะครับพี่ๆนะ ยางหนาๆลึกๆแบบนี้ดอกแน่นๆ ด้านในจะเป็นโช้คอัพสีแดงสปริงสีแดงนะครับผมนี่เดิมแท้จากโรงงานนะฮะ warranty คันนี้ยังเหลือนะฮะมีประกันเหลืออยู่ของศูนย์นะฮะ ให้ไปใช้กันอีกยาวๆนะครับรับประกันคุณภาพตัวรถได้เลยนะฮะปัดน้ำฝนนะครับเป็น auto rain ด้วยนะฮะปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะเป็นกระจกเดิมแท้นะฮะปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ภาษีพรบต่อครบนะสำหรับคันนี้ผมจัดการให้หมด กระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับมาพร้อมกับกล้องด้านล่างไม่พอนะครับมี เรียกได้ว่า คันนี้นะ Blind Spot Monitor นะครับนี่แจ้งเตือนมุมอับสายตานะเวลารถอยู่ด้านข้างหรือว่าคนอยู่ด้านข้างเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเป็นสัญญาณเตือนให้นะครับแล้วก็เรื่องของกันทรงกันศาสตร์ผิวพรรณตัวรถด้านข้างสวยคมแน่นอนผมรับประกันให้ได้บันไดเหยียบขึ้นเป็นสีดำด้านนะครับมือเปิดได้สีโครเมียมแบบนี้นะครับ เนี่ยพี่ๆดูนะผิวพรรณตัวรถสวยมากแล้วสีดำเงาเสมอกันเลยนะฮะพี่ๆท่านไหนชอบสีดำเป็นทุนเดิมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอน สปอร์ตมิดอาร์คนะครับผมแกะให้ดูนิดเดียวนะฮะ เนี่ยเดิมสวยหมดนะครับ สภาพกริปสภาพเนียนน็อตซอกเสาเอนะฮะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะครับ พวกนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะเหมือนได้ป้ายแดงไปใช้กันแน่นอนนะครับ scuff plate สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะฮะเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลยพี่ นะครับตัวลำโพงนะให้มา8ตำแหน่งนะครับแน่นๆนะเป็นลำโพงของ JBL นะครับนี่ JBL หมดดอกทรงดอก sub ก็เป็นของ JBL นะครับด้านในก็เป็น JBL นะฮะเครื่องเสียงดีแน่นอนพี่ๆนะฮะแล้วติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับผมสวยๆแบบนี้แผงประตูบุหนังบุนุ่มมาอย่างดีนะฮะอันนี้เดิมแท้จากศูนย์เป็นแบบ two-tone นะฮะสีครีมตัดสีดำไฟ ambient light นะครับสร้างบรรยากาศในห้องผู้โดยสารก็มีเป็นเส้น LED แบบนี้นะฮะมือเปิดได้สีโครเมียมนะลำโพงครบๆนะครับสำหรับคันนี้นะให้มาดูจุดสำคัญนะครับผมเนี่ยซอกน็อตเสาบีนะฮะไม่มีถอดไม่มีขันเหมือนได้รถใหม่ scuff plate นะฮะแผ่นเพจ label นะครับผมตัวนี้ตรงกันกับในสำเนาเล่มทุกอย่างนะฮะ เนี่ยตัวซอกน็อตนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ รีวิวแบบละเอียดเหมือนเช่นเคยในเหมือนทุกคลิปนะครับพี่ๆนะไว้วางใจที่บริษัทของผมได้เลยนะฮะ มี warranty ตรวจรถให้นะครับผมหรือว่ามี warranty ศูนย์ warranty จากทางร้านเราให้อีกนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจ7ที่นั่งมาดูที่บริษัททอโต้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพี่ๆได้รถสวยกลับบ้านไปแน่นอนเนี่ย scuff plate พวก กระดูกงูเม็ดอาร์คพวก spot พวกนี้ชัดเจนนะครับ ด้านในก็จะมีปลั๊กชาร์จ 220 โวลต์ให้นะครับผมสำหรับคันนี้นะ นี่เป็นปลั๊กชาร์จ 2 ตานะฮะแล้วก็ จะเป็น ชาร์จไร้สายชาร์จเสียบสายแบบ Type C ชาร์จนะครับผมด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้ขอแขวนเกลียวยึดมาให้แล้วน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 4 กิโลด้านบนนะครับจะเป็นปุ่มปรับแอร์แล้วก็ไฟเป็น LED นะฮะนี่เป็น LED หมดแล้วนะครับด้านบนเขาจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับสำหรับตัวโฉมใหม่นะครับ ตัวเบาะนะฮะปรับพับได้เรียบมีที่วางแขนพักศอกนะครับปรับพับเก็บได้มาให้ด้วยนะครับ นี่เบาะแน่นๆตึงๆเบาะผู้โดยสารแถว3ปรับพับแขวนได้นะฮะแบบนี้เลยด้านหลังจะมีลำโพงมาให้ตรงฝาท้ายอีกหนึ่งจุดนะครับผม อันนี้คือเดิมแท้จากโรงงานเลยนะฮะสภาพสวยกริบสวยเนียนหมดนะครับออปชั่นฟังก์ชันครบๆนะฮะโครงคัสซีดิสเบรกทั้ง4ล้อมี ABS กระจายแรงเบรก EBD มีครบหมดนะครับไฟท้ายนะครับเป็นลาย guiding เส้น LED แบบนี้สวยๆนะฮะมีโลโก้ 2.8 Legender นะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของตัวท็อปเลยนะครับเส้นสายโครเมียมนะครับรอบคันตัวรถยังสวยยังงามอยู่เลยนะครับตัวนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 หรือว่าครีบฉลาม shark fin ใช้งานได้ปกตินะฮะแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ Sigma 4 นะครับ นี่ครับเคลื่อน4ล้อเปิดฝาท้ายนะครับมี kick sensor ให้นะฮะ หรือว่าจะเปิดที่รีโมทก็ได้นะฮะยางอะไหล่มีครบด้านล่างนะครับผม ฝาท้ายเป็นโช้คอัพไฟฟ้านะฮะแล้วก็รางนงรางน้ำนะฮะสวยเดิมแน่นอนพี่ๆนะฮะรับประกันคุณภาพตัวรถให้นะครับ บริษัทออโต้นะเปิดมานานแล้วเรามี2สาขามีรถในสต็อกมากถึง200คันพี่ๆไว้วางใจได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับผมได้นะฮะเพียงโทรมาหาผมนะครับ 0648436587 เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยมาพร้อมกับบริการส่งมอบรถสไลด์ให้อีกด้วยนะฮะแล้วเบาะแถว3ปรับพับแขวนได้แบบนี้สวยๆนะครับพี่ๆนะแอร์หลังแถว3มีไปให้แบบครบนะครับถาดรองท้ายปั๊ม Fortuner มานะฮะกล้อง360องศานะฮะแล้วก็เป็นตัวลำโพงด้านหลังแบบนี้นะฮะนี่การ kick sensor นะครับใช้งานได้ปกตินะฮะแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับอยู่ครบนะตรงฝาท้าย นะฮะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ สวยมากพี่ๆนะฮะใครที่ชื่นชอบนะ ราคาหายไป 400,000 นะครับพี่ได้กระบะขออภัยพี่ได้รถครอบครัวตัวท็อปไปใช้งานกันไปขับขี่กันนะฮะโอ้โหจะเป็นกระบะอย่างเดียวเลยนะฮะเป็นตัว7ที่นั่งที่ ยอดนิยมนะครับที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ นี่คู่แข่งเลยกับ New X นะฮะก็คือ Fortuner Legender คันนี้นั่นเองนะครับตัวท็อปสุดนะฮะโครงสร้างสวยกริบนะครับ เนี่ยแผ่นสครับพง scuff plate อยู่ครบนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับไปเติมไนโตรเจนมานะคันนี้แล้วก็มีสติ๊กเกอร์มก.สติ๊กเกอร์ขอบอกความดันลมยางให้นะฮะตัวแผงประตูบุหนังบุนุ่มมาอย่างสวยนะครับกระจกออโต้ได้ทุกบานนะฮะเป็นไฟฟ้าหมด central lock ล็อกรถแล้วกระจกมีให้ปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นทรง bucket seat นะฮะเหมาะสำหรับเดินทางไกลนะฮะลุยป่าฝ่าดงลงห้วยนะฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะแล้วเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางนะครับผมตัวปุ่มนะครับ push start ได้มาเรียบร้อยนะฮะมาพร้อมกับที่วางขวดน้ำเล็กๆน้อยๆนะฮะ เปิดฝาท้ายกันหนีบมีให้นี่เซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนเปิดปิดได้ฝาท้ายนะครับฝาโปร่งด้านหน้านะฮะสวยๆแบบนี้แต่ผมขออนุญาตเข้าไปชมภายในเลยดีกว่านะครับสวยมากนะฮะ ขออนุญาตขึ้นไปเข้าไปขยับนั่งเข้าไปด้านบนนะฮะ เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม push start ที่อยู่ทางด้านขวามือได้เลย นี่นะครับผม ทีเดียวชึ่งเดียวติดเลยหน้าจอสี TFT ก็จะติดมาแบบนี้นะครับผมก็จะเป็น หน้าปัดเรือนไมล์สีแบบ TFT หน้าจอดิจิตอลนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 22,633 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้ยังมีความสามารถบอกลมยางทั้ง4ล้อได้ด้วยนะฮะ ควบคุมปุ่มควบคุมก็จะอยู่ที่พวงมาลัยหมดแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ multifunction หุ้มหนังแบบ soft touch นะฮะแล้วด้านบนจะเป็นลายไม้สีดำร่วมยุคร่วมสมัยมากนะครับแล้วไม่ได้ดูแก่เลยนะฮะ ดูมีภูมิฐานมากขึ้นนะครับเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากขึ้นดูมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีแบบใหม่นะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้า EPS นะฮะมี paddle shift ไว้ให้นะครับสำหรับเปลี่ยนเกียร์เองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าหรือว่าจะเป็นแจ้งเตือนการออกนอกเลนก็ใช้ได้นะครับเวลาเดินทางไกลนะ Adaptive Cruise Control ก็ช่วยได้เยอะนะพี่ๆนะ เวลาเราไม่อยากจะเหยียบคันเร่งแล้วนะครับเราใช้ Adaptive ตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของด้านซ้ายมือจะเป็นในส่วนของปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องทางสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอตรงกลางนี้นะครับก็จะปุ่มควบคุมอยู่ที่พวงมาลัยหมดแล้วหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมจอกลางนะทัชสกรีนลื่นมากอันนี้คือจอเดิมแท้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล้อง360องศานะฮะนี่ ตัวกล้องนะครับ360 องศานะก็ใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ บอกรอบทิศทางเลยพี่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนนะฮะเวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านข้างตัวรถหรือว่าจะเป็นภาพ3มิติแบบนี้ที่ทำให้การขับขี่การเข้าถอยจอด ง่ายขึ้นมากๆนะครับเนี่ยปรับมุมมองของกล้องได้นะฮะ การถอยจอดเนี่ยทำได้เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ดูให้ดูผมให้ดูกล้องถอยนะ อ่ะนี่ กล้องถอยนะครับก็จะมีเส้นบอกระยะชัดเจนนะฮะแล้วก็กล้อง360องศาขึ้นมาแบบนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ ก็ จะมีเส้นบอกระยะนะหมุนตามพวงมาลัยด้วย นะฮะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนนะครับเวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ติดขึ้นมานะฮะ ไฟบอกสถานะ Airbag นะครับหรือว่าจะเป็น Air Duo Zone นะครับแยกปรับซ้ายขวาอิสระ มาพร้อมกับกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับด้านล่างเป็นปุ่มปรับ 4x4 นะฮะนี่นะครับ 4x4 แบบใช้ความเร็วต่ำ 4x4 แบบใช้ความเร็วปลาย นะครับได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ DAC นะครับระบบช่วยการควบคุมขึ้นลงทางลาดชันนะฮะไม่ให้รถไหลนะครับเวลาขึ้นลงทางลาดชัน Outlet Charge มีมาให้นะครับ Wireless Charger นะฮะด้านล่างตรงนี้นะครับผมชาร์จไร้สายนะฮะมีมาแล้วนะสำหรับ Fortuner นะใครที่ทำตามหาหรือว่าถามหานะพี่เมื่อไหร่ Fortuner จะมี Wireless Charge มีแล้วนะครับปี 2023 จัดให้แล้วนะครับผม คอนโซลด้านล่างนะครับผมนี่เป็นลายไม้นะครับสวยๆนะฮะไม่เชิงเป็นลายไม้นะเป็นลายแบบดีไซน์แบบใหม่และเป็นควัน สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นด้านในเนี่ยจะเป็นที่วางแก้วนะครับ ปรับพับเก็บได้นะฮะแล้วก็เป็นหัวเกียร์หุ้มหนังเหมือนเดิมนะฮะ เกียร์ S เกียร์ต่ำมีไว้ให้นะครับ Eco Mode Normal Mode แล้วก็โหมด Sport นะครับมีให้เลือกถึง3โหมดการใช้งานนะฮะการลื่นกันไหลนะครับผมนี่มีให้เปิดปิดได้นะครับ เบรกเป็นแบบ manual แบบนี้หุ้มหนังอย่างดีดูแล service ง่าย ด้านในก็จะมีเก๊ะเก็บของนะครับที่วางแขนพักศอกหุ้มหนังอย่างดีนะฮะ ตัว คอนโซลด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้มหนังมานะครับแล้วก็ด้านในจะ มีกล่อง cool box นะกล่องเก็บความเย็นนะฮะเก็บน้ำเย็นได้นะฮะเก็บอุปกรณ์ ทุกอย่างที่มันเย็นๆได้เลยนะฮะ เล่มนะครับไม่ชำรุดสูญหายสมุดประกัน warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับคันนี้ก็ ครบเลยเข้าศูนย์ซ่อมศูนย์เช็คศูนย์ได้ตรวจสอบศูนย์ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ได้เลยเพราะว่ายังไม่หมด warranty ของศูนย์นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้ที่พี่ๆนะฮะใครชอบใครสนใจนะรีบเลยแล้วกล้องบันทึกหน้าจอรถเขาแถมไปให้ด้วยนะครับสำหรับ Fortuner นะอันนี้คือเดิมแท้จาก Toyota นะติดเองก็เป็นหมื่นนะครับ คันนี้ก็ เป็นกระจกตัดแสงแบบออโต้นะฮะ สวยมากนะครับไฟ LED Full LED หมด นะ กระจกสองหน้าสองตานะครับมีไฟให้นะครับทุกบาน สวยๆแบบนี้ภายในกว้างๆแบบนี้นะครับรอเจ้าของอยู่นะครับพี่ๆนะไม่ต้องไปออกป้ายแดงแล้วนะครับราคาหายไป 400,000 นะฮะกับ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆด้วยพี่ๆนะครับรีบเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะครับว่าจะ ว้าวแค่ไหนนะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปกันแบบเรียวๆนะฮะไม่มีตัดต่อนะพี่ๆนะ อ่ะมาแล้วนะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับดีเซลล้วนนะแล้วก็เป็น 204 แรงม้าด้วยนะครับผมฝาโครงฝาเครื่องนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับพี่ๆนะครับคราบน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มนะฮะห้องเครื่องใสๆเลยอันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะรถใหม่มากนะฮะมาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับกระปุกเบรก ABS นะฮะ คอกรองอากาศซีลนะครับ ของเหลวนะฮะ เปลี่ยนถ่ายเข้าศูนย์ตามรอบได้เลยนะครับผมคันนี้นะพัดลมทำงานปกตินะฮะแล้วก็ตัว แบตเตอรี่นะครับอันนี้คือเดิมแท้จากศูนย์นะฮะใช้งานกันไปยาวๆนะครับผม โครงคัสซีนะฮะ ปีกนกนะครับซ้ายขวานะพี่ๆไล่เรียงกันมาดูได้เลยนะครับคมสวยมากน็อตไม่มีแกะมีขยับนะฮะ คานหม้อน้ำนะครับผมสวยๆเดิมๆนะฮะแล้วก็ตัวฝาโปร่งนะฮะน็อตยึดนะ ไม่มีถอดไม่มีขันนะครับกระจกฝาโปร่งปั๊มเดิมแท้โตโยต้ามาแบบนี้นะฮะ ซีลยางแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังยางรองฝาโปร่งพวกสปอตพวกนี้ชัดเจน นะครับใครที่สนใจอยู่นะฮะสำหรับ Toyota Fortuner นะครับผมเป็นตัว Legender ท็อปสุดในรุ่นตัว 2.8 นะฮะติดต่อหาผมด่วนเลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับ 064-843-6587 นะฮะผมเซลล์หนวดออโต้นะฮะยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปอยากให้ผมทำรถรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนคันไหนยี่ห้อไหนนะครับผมติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ064นะคอมเมนต์มาด้านล่างได้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ